สวัสดีค่ะ สวัสดีหมู่สาว Facebook เนอะ แต่ก็หมู่สาวโซเชียลแซมนะ ยังจะดันสู้ดันพูดอีกนะ ก็ ไม่ได้อัดคลิปหลายวันแล้วนะ คือด้วยความที่ขี้เกียจ ไหม ไม่ใช่ ไม่ได้ขี้เกียจหรอกนะ ก็คือไข้นะคะ ไข้แดก <laughs> ไข้แดกหวัดแดก อันนี้จบเลยนะ ร้องเพลงไม่ได้เลยนะ หวัดนี่แดกเป็นบ้านเลยนะ <laughs> เดี๋ยวนะ คนสวยพูดไม่เพราะแล้วมันจะได้ไหมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะ คือแบบหน้าตาดีถึงพูดไม่เพราะมันก็แบบยังดูดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคนะ หวัดแดงที่นี่ก็เลยแบบ ก็คือร้องเพลงมันไม่ได้ใช่ไหม เสียงมันขึ้นจมูก <coughs> แต่ก็จะพยายาม ดูแลสุขภาพนะคะ ไม่นอนดึกนะ หลีกเลี่ยงนอนดึกแต่นอนเช้าแทนนะ โอเค เดี๋ยวจะ sample เพลงให้ฟังแล้วกัน อันนี้เตรียมตัวมาอัด มาโชว์เสียงนะเนี่ย อันนี้หนังสือเพลง เตรียมพร้อม ขนาดไม่สบายนะ โอเค กลับมาอยู่แค่ เลตาเดี๋ยว ทำไมลงเพี้ยนพอไม่มีกีตาร์มันจะเพี้ยนนะ กลับมาอยู่แค่ และตาดังเคย เลิกทำเหมือนเฉยแรงตรงกับใจไม่ซ่อนเร้น กลับมาอยู่แค่ โยนทิ้งคำงอไม่เป็น เลี้ยวใจกลับมารวมสองใจ ให้เป็นหนึ่ง โอเค คืนนี้ก็คงจะมีคลิปแค่นี้แล้วนะคะ